และนี่ก็คือเรื่องราวของชายที่โคตรเนียบ รักษาความสะอาดแบบสุดๆ กับแก๊งกระต่ายใส่เสื้อแต่ไม่ใส่กางเกงสุดแสบ วันนี้ YtTeen จะขอนำเสนอสปอยภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Peter Rabbit ให้ทุกท่านฟังกันนะครับผม ใกล้ๆกับบ้านสวนหลังหนึ่ง มีแก๊งกระต่ายสุดแสบอาศัยอยู่แถวนั้น พวกมันเนี่ยชอบเข้าไปขโมยผักผลไม้ในสวนของตาแก่อยู่บ่อยๆ จนเป็นคู่อริกันมานาน และวันนี้ก็เหมือนวันปกติทั่วๆไป ปีเตอร์วิ่งหนีเจ้าจิ้งจอก เจ้าจิ้งจอกพลาดท่าโดนปีเตอร์ดีดกิ่งไม้ใส่จนไล่ตามไม่ทัน ก่อนที่ปีเตอร์จะมุดโพรงไปเจอกับเจ้ากบที่กำลังนั่งตกปลาอยู่ เจ้ากบแนะนำให้ปีเตอร์เลิกขโมยผักในสวน แล้วไปหาของกินอะไรที่แบบไม่เสี่ยงดีกว่าไหม ปีเตอร์บอกรู้แต่มันไม่เร้าใจไง ป้าเม่นเลยฝากให้ปีเตอร์บอกว่าอย่าลืมจิกกะหล่ำมาให้ป้าด้วยนะพ่อหนุ่ม แล้วปีเตอร์ก็ไปวางแผนบุกสวนกับพี่น้องกระต่ายตัวอื่นๆ โดยเขาจะเป็นคนบุกเอง ส่วนคนอื่นๆก็ให้เฝ้าระวังก็แล้วกัน ปีเตอร์มองไปที่เจ้าของสวนและบ่นว่าดูสิเจ้านี่มันปีศาจชัดๆ ทุกคนเริ่มบุกทันที ปีเตอร์แอบเข้าไปในสวนและโยนผักผลไม้ออกมาให้น้องๆเก็บ ส่วนเจ้าของสวนที่กำลังตัดหญ้าอยู่ก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย จนกระทั่งเครื่องตัดหญ้าดับลง ปีเตอร์เผลอทำมะเขือเทศตกใส่กับดัก จนเจ้าของสวนรู้ว่ามีกระต่ายแอบบุกเข้ามา ปีเตอร์ถูกตาลุงแกไล่ต้อนจนจนมุม น้องเขียวเลยโยนมะเขือเทศใส่กับดักเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจให้ปีเตอร์หนี และในตอนที่ปีเตอร์กำลังจะหนีเนี่ยก็เจอกับก้นขาวๆของตาลุงเจ้าของสวนพอดี ปีเตอร์อดใจไม่ไหวเลยกะจะแกล้งเอาแครอทยัดตูดลุงแกสักหน่อย แต่ปีเตอร์ดันทำแครอทหลุดมือจนตาลุงแกตกใจเผลอทำกับดักหนีบคอตัวเองร้องจาก ตาลุงแกเลยหันมาไล่ปีเตอร์ต่อ และในระหว่างที่กำลังจะหนีเนี่ยเสื้อปีเตอร์ก็ดันติดกับตาข่ายหนีไปไหนไม่ได้ ปีเตอร์เลยถอดเสื้อเพื่อหนี แต่แล้วก็พลาดท่ากำลังจะโดนฆ่า แต่ก็ได้บีสาวสวยข้างบ้านมาช่วยเอาไว้ได้ทัน บีพาพวกกระต่ายเข้าไปหลบฝนในบ้าน เธอเป็นนักวาดรูป ในบ้านของเธอมีรูปวาดเต็มไปหมดเลย ปีเตอร์จ้องไปที่รูปรูปหนึ่งทำให้เขานึกถึงสมัยก่อน สมัยที่ยังมีพ่อกับแม่ครอบครัวของพวกเราดูดีมีความสุขมากจนกระทั่ง ตาลุงแกเข้ามายึดที่ดินแถวนี้และทำเป็นสวนผักของตัวเอง พวกเขาเลยต้องอยู่กันอย่างอดๆอยากๆพ่อกระต่ายแอบเข้าไปขโมยผักผลไม้ในสวนมาให้ลูกๆกิน แต่ดันโดนตาลุงเจ้าของสวนฆ่าแล้วเอาไปทำพายซะงั้น ปีเตอร์เห็นพ่อถูกฆ่าต่อหน้าต่อตาเลยแค้นตาลุงเจ้าของสวนตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา บีเห็นปีเตอร์หงอยๆก็เลยปลอบว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจะดูแลพวกเธอเอง ส่วนพวกน้องๆก็ปลอบใจเรื่องเสื้อแจ็คเก็ตของพ่อที่เอากลับคืนมาไม่ได้ ปีเตอร์บอกไม่เป็นไร พ่อกับแม่อยู่ในใจต่างหาก และในระหว่างที่พวกเขากำลังจะกลับโพรงเนี่ย ปีเตอร์ก็หันไปเห็นเสื้อแจ็คเก็ตของพ่อที่แขวนอยู่ ส่วนประตูรั้วก็เปิดอยู่เหมือนกัน ปีเตอร์เลยใช้ความไววิ่งกระโดดเข้าไปเอาเสื้อคืนมาได้สำเร็จ แต่หารู้ไหมว่านี่คือกับดัก ปีเตอร์โดนตาลุงจับได้และกำลังจะถูกจับไปขึ้นเขียง แต่จู่ๆลุงแกก็ล้มลงกระทันหันและตายไปซะก่อนด้วยโรคหัวใจวาย เพราะตอนที่ลุงแกยังมีชีวิตอยู่เนี่ย แกใช้ชีวิตเละเทะมาก ไม่เคยดูแลสุขภาพตัวเองเลย ปีเตอร์ขนผักผลไม้กลับไปให้น้องๆ และบอกว่าเขาเนี่ยกำจัดตาเฒ่าได้แล้ว และในตอนนี้สวนนั้นก็ได้กลายเป็นของพวกเราเรียบร้อย พี่น้องกระต่ายไม่เคยมีความสุขแบบนี้มาก่อนเลย พวกเขาชวนเพื่อนๆในป่ามาร่วมแจมปาร์ตี้ด้วยกัน มีสัตว์มากมายมาที่นี่ตั้งแต่สัตว์ตัวเล็กๆอย่างกระรอกจนสัตว์ตัวใหญ่ๆอย่างเจ้ากวางหรือเจ้าสุนัขจิ้งจอก และหลังจากที่อิ่มหนำสำราญกันแล้วเนี่ยปีเตอร์ก็ชวนสัตว์ทุกตัวมาปาร์ตี้กันต่อในบ้านปีเตอร์และน้องๆช่วยกันเอารูปถ่ายของพ่อกับแม่มาวางโชว์ไว้เพื่อระลึกถึงซ้ายหน่อย ขวาอีกหน่อยซ้ายอีกหน่อย ขวาโอเคเป๊ะปีเตอร์คุยกับรูปถ่ายพ่อแม่ว่าตาแก่นั้นไม่อยู่แล้วนะพวกเราอยากให้พ่อแม่กลับมาปาร์ตี้ด้วยกันจังเลย ตัดมาที่ห้างแห่งหนึ่งในลอนดอนโทมัสชายผู้ที่ทุ่มเทให้กับงานมากจนกลายเป็นจอมเนี้ยบของบริษัททุกอย่างคือต้องเนี้ยบสะอาดแม้กระทั่งน้ำในส้วมก็ต้องดื่มได้และในตอนที่เขากำลังจะดื่มน้ำในส้วมเนี่ยหัวหน้าก็เรียกให้เขาไปพบโทมัสดีใจมากว่าหัวหน้าจะเลื่อนขั้นให้เขาแต่เปล่าหัวหน้าแค่จะมาแสดงความเสียใจให้กับญาติของเขาที่เพิ่งตายไปเฉยๆคือโทมัสเนี่ยเป็นหลานของลุงเจ้าของสวนที่เพิ่งตายแต่โทมัสก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เลยเพราะเขาไม่รู้จักญาติคนนี้ด้วยซ้ำเขาแค่เพียงต้องการเลื่อนตำแหน่งแต่แล้วเขาก็ต้องฝันสลายเมื่อหัวหน้าให้เด็กเส้นหลานของเจ้าของบริษัทมาเป็นแทนโทมัสแสดงความยินดีกับเด็กเส้นคนนั้นแต่เด็กเส้นคนนั้นเนี่ยดันมาบอกว่าไม่เห็นอยากได้เลยตำแหน่งตำแหน่งเนี่ยแล้วก็ตีตูดกวนตีนโทมัสไปหนึ่งทีนี่เลยทำให้โทมัสของขึ้นพังข้าวของในห้างจนเละเทะและเขาก็ถูกหัวหน้าไล่ออกจากงานโทมัสกลับไปสีไวโอลินเศร้าๆที่ห้องแล้วทันใดนั้นก็เหมือนมีของขวัญจากฟ้ามาประทานให้เขาได้รับมรดกจากลุงเจ้าของสวนโทมัสคิดว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมันหลังเขาชัดๆแต่ไปรษณีย์ก็บอกนะว่าถึงมันจะหลังเขาเนี่ยแต่บ้านแถวนั้นโคตรแพงเลยนะพี่บ่าวโทมัสเลยเดินทางไปที่นั่นเพื่อกะจะปรับปรุงสภาพบ้านนิดหน่อยและจะประกาศขายเพื่อเอาเงินมาเปิดร้านขายของเล่นหรูในเมืองและพอเขาไปถึงที่นั่นเนี่ยเจ้าเป็ดที่อยู่ด้านนอกก็รีบเข้ามาบอกสัตว์ทุกตัวว่ามนุษย์มามนุษย์มาพวกสัตว์สัตว์เลยต้องรีบวิ่งหาที่หลบกันปีเตอร์บอกให้ทอมมี่รีบหาที่หลบไม่ใช่ปิดตาหรือแกล้งเป็นผ้าปูโต๊ะปลอมตัวเป็นโคมไฟและพอโทมัสเปิดประตูเข้ามาปีเตอร์ก็รีบพาทอมมี่เข้าไปหลบทันทีโทมัสเข้ามาเจอสภาพบ้านที่สุดจะเละเทะกับพวกสัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในบ้านเขาเลยไล่พวกมันออกไปเช้าวันต่อมาโทมัสลงมือทำความสะอาดบ้านอีกครั้งด้วยตัวคนเดียวเขาซ่อมประตูหน้าต่างอะไรที่พังๆหมดเลยรวมทั้งอุดรูรั่วซ่อมกันไม่ให้พวกสัตว์เข้ามาบีและพวกกระต่ายก็แอบมองโทมัสภาวนาขอให้เขาไม่ขี้หัวร้อนเหมือนตาลุงแก่คนนั้นด้วยเถิดสาธุเก้าเก้าและในระหว่างที่เขากำลังทำงานอยู่เนี่ยบีก็เข้ามาทักทายทำความรู้จักกับเขาบีให้กล้องส่องทางไกลโทมัสไว้ส่องนกเล่นและเธอก็ขอให้โทมัสเปิดประตูรั้วนี้ทิ้งไว้ด้วยเผื่อพวกสัตว์จะเดินเข้าๆออกๆปีเตอร์และน้องๆสงสัยว่าสองคนนั้นคุยอะไรกันน้องน้ำตาลเลยอาสาอ่านปากให้ว่า
ทีนี้เติมเค็มให้ลำไส้แย่
และในระหว่างที่โทมัสกำลังส่งนกอยู่เนี่ยเขาก็เจอฝูงกระต่ายที่กำลังแอบย่องเข้ามาเขาเลยปิดประตูรั้วพร้อมเสริมตะข่ายเหล็กกั้นทันทีปีเตอร์เห็นอย่างนี้เลยอยากลองของแอบปีนขึ้นไปทางหลังคาบ้านกับเบนจามินทั้งสองไต่เชือกไปเรื่อยๆจนตกลงไปอยู่ในกางเกงของโทมัสโทมัสเห็นเลยรีบดึงกางเกงแล้วไล่พวกปีเตอร์ทันทีทั้งสองเลยรีบวิ่งเข้าไปหลบในกระถางพอโทมัสยกกระถางขึ้นปีเตอร์ก็รีบวิ่งออกไป แต่เบนจามินหนีไม่ทันก็เลยแอบอยู่ในกระถางสลับไปมา ก่อนที่จะรีบวิ่งหนีไป แต่หนีไม่พ้นครับผม โทมัสจับจอบดันประตูรั้วปิดทัน แล้วเบนจามินก็โดนโทมัสจับใส่กระสอบพาขึ้นรถกะจะเอาไปถ่วงน้ำปีเตอร์และน้องๆเลยต้องรีบตามขึ้นรถไป ปีเตอร์ให้น้องแดงเอากระสอบคลุมหัวโทมัส แต่กระสอบดันปลิวไปซะก่อน ปีเตอร์เลยให้น้องน้ำตาลทำแทนแต่ก็ปลิวเหมือนกัน สุดท้ายน้องฟ้าก็เหมือนกัน ปีเตอร์เลยเปลี่ยนแผนให้น้องฟ้าเอานิ้วเปียกแหย่หูเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ แล้วเขาก็จะไปเปิดฝากระโปรงล่อให้โทมัสลงมา แล้วให้น้องๆเข้าไปช่วยเบนจามินออกมาได้สำเร็จ ปีเตอร์บาดเจ็บเล็กน้อยเพราะถูกฝากระโปรงหนีบหู โทมัสขี่รถไปถึงสะพานและกำลังจะโยนเบนจามินลงน้ำ และเขาก็เอะใจได้ว่านี่ไม่ใช่กระต่ายนี่แต่เป็นกล้องส่อง เจ้ากระต่ายอ้วนมันหนีไปได้ และเขาก็ทำกล้องตกลงแม่น้ำเขาเลยต้องลงไปงมมันขึ้นมา ปีเตอร์ขอโทษเบนจามินและน้องๆที่ต้องพามาเสี่ยงตาย ทุกตัวให้อภัยปีเตอร์ และหลังจากนั้นโทมัสก็ได้ขึ้นมาจากน้ำเขาได้ขี่รถเข้าไปในเมืองเพื่อซื้ออุปกรณ์กำจัดกระต่ายทันที พวกกระต่ายทึ่งกับเมืองใหญ่นี้มากเพราะไม่เคยเห็นเมืองใหญ่แบบนี้มาก่อนเลย และในระหว่างที่โทมัสกำลังจะซื้ออุปกรณ์อยู่เนี่ย เขาก็หันไปเจอพวกกระต่ายที่แอบตามมา เขาเลยเดินไปดูแต่ไม่พบกับพวกมัน โทมัสเลยซื้อระเบิดกับรั้วไฟฟ้ากลับบ้าน ปีเตอร์พาน้องๆเข้าไปแอบใต้ท้องรถ และพอรถออกตัวเนี่ยเขาก็ตกรถทันทีเลย แต่แล้วจู่ๆรถของโทมัสก็จอดลงเพราะว่าบังเอิญเจอกับบีพอดี ทั้งสองคุยกันและเธอก็ขอโทมัสติดรถกลับบ้านไปด้วย นี่เลยทำให้ปีเตอร์ไม่พอใจ และพวกปีเตอร์ก็แอบติดรถกลับบ้านไปด้วย บีพาโทมัสเข้าไปเล่นในบ้าน โทมัสชมรูปวาดของบีว่าสวยดีนี่ ถึงเขาจะไม่รู้ก็เถอะว่าเธอวาดรูปอะไร บีรินน้ำแบล็คเบอร์รี่ให้โทมัสแต่เขาไม่ดื่มครับผม เพราะว่าเขาแพ้แบล็คเบอร์รี่ขั้นรุนแรง ปีเตอร์ที่แอบดูอยู่ก็พานเลยครับผมว่าคนอะไรเนี่ยแพ้แบล็คเบอร์รี่ โทมัสชอบรูปวาดกระต่ายของบีมาก บีบอกว่าพวกมันเนี่ยน่ารักมาก โดยเฉพาะเวลาที่พวกมันจะขอโทษกัน พวกมันก็จะเอาหัวมาชนกัน ปีเตอร์เลยน้องๆเลยสงสัยว่าบีจะไปขอโทษมันทำไมเนี่ย เบนจามินเลยแซวว่าจะขอโทษกันถึงชาติหน้าเลยหรือไง ขอโทษนานขนาดนั้น และหลังจากวันนั้นโทมัสและบีก็ได้พัฒนาความสัมพันธ์เรื่อยๆจนเหมือนว่าทั้งสองจะแอบมีใจให้กัน ส่วนปีเตอร์และน้องๆก็ได้แต่ดูทำอะไรไม่ได้ จนกระทั่งวันหนึ่งวันที่ฝนตก บีพาโทมัสเข้าไปหลบฝนในบ้าน ส่วนปีเตอร์และน้องๆก็จะเข้าไปหลบฝนด้วยแต่ไม่ทัน โทมัสปิดประตูหมดเลย ปีเตอร์ได้แต่มองทั้งสองคนจูจีดูดีกันอยู่ในบ้านจนหมดความอดทน ปีเตอร์ถีบประตูเข้าไปกะจะบุกเข้าไปบวกกับโทมัส แต่ดันโดนบีอุ้มขึ้นมาซะก่อน บีแนะนำให้ทั้งสองคนรู้จักกันสนิทกันไว้นะ บีปิ๊งไอเดียว่าเธอจะวาดรูปโทมัสคู่กับปีเตอร์เก็บเอาไว้ เธอเลยเข้าไปวาดรูปในห้องและออกมาดูรายละเอียดเป็นระยะระยะ และในระหว่างที่บีกำลังวาดรูปอยู่เนี่ยทั้งสองก็บวกกันอย่างเมามันเลยครับผม ผลัดกันได้เปรียบผลัดกันเสียเปรียบจนกระทั่งโทมัสเอาพู่กันเปื้อนสีมาดันปากปีเตอร์เอาไว้ไม่ให้ขยับ แล้วทันใดนั้นเองบีก็ออกมาเห็นเลยเข้าใจว่าปีเตอร์ทำรูปเลอะ เธอเลยไล่มันออกไป นี่เลยทำให้ปีเตอร์เคียดแค้นโทมัสมาก เช้าวันต่อมาปีเตอร์กับน้องๆเตรียมเปิดศึกเต็มรูปแบบอย่างเท่อะเฮือ slow motion ปีเตอร์และน้องๆได้ฝึกฝนตัวเองกันอย่างหนักเพื่อเปิดศึก ทุกตัวยิงหนังสติ๊กแม่นมาก เหลือแต่น้องแดงที่ยิงไม่แม่น น้องน้ำตาลเลยสอนเทคนิคว่าให้นึกถึงหน้าคนที่ไม่ชอบเอาไว้ น้องแดงเลยบอกว่าหน้านี่แหละ โอ้โหโคตรแม่นเลยครับผม ยิงนัดเดียวได้นกสี่ตัว ต่อมาปีเตอร์และน้องๆก็ได้แอบเอากับดักไปวางไว้ในห้องของโทมัสพอเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยก็เจอกับกับดักทุกตารางนิ้วเลยแหละครับผมตั้งแต่กับดักสัตว์ยันคราดที่วางไว้โทมัสเหยียบเล่นและสุดท้ายเขาลื่นลงไปนั่งในรถเข็นไหลตกบันไดจนหน้าขมำโทมัสโกรธจัดเลยครับผมเขาต่อรั้วไฟฟ้าและทาเนยกะจะล่อให้พวกกระต่ายเข้ามาติดกับป้าเม่นติดกับตัวแรกเลยครับผมป้าแกบอกว่าอยากกินเนยถั่วแบบนี้มานานแหละถึงตายป้าก็ยอมปีเตอร์กับน้องๆช่วยกันนึกถึงสิ่งที่พ่อเคยสอนเอาไว้ว่าเราไม่อาจเจ้าเล่ห์ไปกว่าจิ้งจอกเราต้องย้อนความเจ้าเล่ห์ใส่ตัวมันปีเตอร์และน้องๆเลยตัดไฟที่รั้วและต่อเข้าลูกบิดประตูแทนต่อมาโทมัสก็ชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นพวกกระต่ายเข้ามาติดกับดักแต่ไงพวกมันถึงไม่เป็นอะไรเลยแถมพวกมันยังเลียเนยถั่วเยอะอีกต่างหากโทมัสเลยกะจะเอาไปจัดการเองแต่พอเขาจับลูกบิดประตูเท่านั้นแหละครับเขาถูกไฟช็อตทันทีโทมัสเลยกะจะปีนหลังคาลงไปแต่ก็โดนไฟช็อตตรงรางระบายน้ำอยู่ดีโทมัสสลบไปนานมากจนปีเตอร์คิดว่าเขาเนี่ยตายไปแล้วต่อมาโทมัสได้ตื่นขึ้นมาด้วยความแค้นขอขนระเบิดทั้งหมดเข้าไปในโพรงกระต่ายแต่พวกปีเตอร์ไหวตัวทันเลยรีบซ่อนไม่ให้โทมัสหาเจอและพอบีผ่านมาเธอก็สงสัยว่าโทมัสมาทำอะไรที่นี่โทมัสเลยแก้ตัวว่าผมมาหาดอกไม้ให้คุณเลยล่ะแล้วเขาก็แก้ตัวไปเรื่อยเบนจามินชักจะไม่แน่ใจแล้วว่าสิ่งที่ปีเตอร์ทำทั้งหมดเนี่ยเพื่อแค่ชิงสวนคืนปีเตอร์เลยหลุดปากพูดไปว่าหลังจากเสียพ่อแม่ไปเนี่ยเขาก็รักบีเหมือนแม่และเขาก็ไม่ยอมเสียเธอไปอีกคนแน่ๆ เช้าวันต่อมาปีเตอร์และน้องๆได้เริ่มปฏิบัติการอีกครั้งพวกมันล่อให้โทมัสออกมาแล้วก็ล่อบีออกมาด้วยเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจก่อนที่จะกระหน่ำยิงผลไม้ใส่น้องน้ำตาลบอกน้องแดงว่าก่อนยิงให้มองหน้าโทมัสและนึกถึงหน้าพี่เอาไว้และเธอก็ยิงแบล็คเบอร์รี่เข้าปากโทมัสเต็มๆและก่อนที่โทมัสจะฟุบลงกองพื้นเนี่ยเขาก็ได้เอายาแก้พิษฉีดไว้ได้ทันโทมัสฉุนจัดเลยครับผมเขาได้เดินไปเอาระเบิดมาจุดไล่พวกปีเตอร์จนสนั่นทุ่งแต่ถึงจะเสียงดังขนาดไหนเนี่ยวีเธอก็ไม่ได้ยินหรอกครับเพราะว่าเธอเปิดเพลงใส่หูฟังอยู่นั่นเองโทมัสโยนระเบิดไปเรื่อยๆจนน้องน้ำตาลพลาดท่าโดนมะเขือเทศเลอะเสื้อคิดว่าเป็นเลือดเธอเลยบอกความจริงกับน้องแดงว่าเธอไม่ใช่พี่ใหญ่ในสามแฝดแต่น้องแดงต่างหากที่เป็นพี่ใหญ่ปีเตอร์กับน้องฟ้าอย่างนั้นเลยรีบพุ่งชาร์จเพื่อแก้แค้นทันทีต่อมาน้องน้ำตาลรู้ว่านี่ไม่ใช่เลือดแต่เป็นมะเขือเทศเธอเลยตะโกนบอกพวกพี่ๆว่านี่ไม่ใช่เลือดนี่เป็นแค่มะเขือเทศปีเตอร์ขว้างมะเขือเทศใส่โทมัสแบบ slow motion ส่วนโทมัสก็ขว้างระเบิดใส่ปีเตอร์แบบ slow motion เหมือนกันปีเตอร์พลาดท่าโดนในระเบิดปลิวโทมัสเลยรีบพุ่งเข้าชาร์จทันทีหวังจะเก็บ kill และในตอนนั้นเองบีได้ยินเสียงอะไรดังๆเลยออกมาดูเจอกับโทมัสกับพวกกระต่ายโทมัสเลยแก้ตัวน้ำขุ่นๆว่าไอ้เจ้ากระต่ายเนี่ยกินมูมมามมากจนหัวไชเท้าติดคอผมเลยรีบมาช่วยบีบอกว่าเธอได้ยินเสียงเหมือนเสียงระเบิดเพราะเมื่อก่อนเนี่ยคนแถวนี้ชอบใช้ระเบิดไล่กระต่ายกันโทมัสบอกว่าเขาไม่ทำอย่างนั้นหรอกและเขาเผลอทำรีโมทระเบิดตกปีเตอร์เลยกดระเบิดโชว์เลยว่าโทมัสเนี่ย แต่เหมือนว่าปีเตอร์จะลืมอะไรบางอย่างไป มีระเบิดอยู่ในโพรงกระต่ายของพวกเขา โพรงกระต่ายถูกแรงระเบิดทำลาย และต้นไม้มันก็ล้มลงไปทับใส่บ้านของบี บีโกรธโทมัสมาก โทมัสเลยโทษพวกกระต่ายว่ามันเป็นคนทำ มันเป็นคนกดระเบิด และมันก็ยังทำอีกหลาย ๆ อย่างที่คาดไม่ถึงอีกด้วย แต่บีก็ไม่เชื่อครับผม ต่อมาหัวหน้าก็ชวนให้โทมัสมาทำงานตำแหน่งที่เขาอยากได้ เพราะเด็กเส้นคนนั้นเนี่ยทำงานได้แค่วันเดียวก็ลาออกซะงั้น บีขอโทษปีเตอร์เรื่องโพรงที่พัง เธอบอกว่าเธอชอบโทมัสนะ แต่เธอต้องจำเป็นต้องย้ายไปอยู่ที่อื่นละปีเตอร์รู้สึกผิดมากที่ทำทุกอย่างพังหมดเลย ปีเตอร์ขอโทษน้องๆและเบนจามิน แต่เบนจามินไม่รับโทษครับผม เขาเดินจากไป ปีเตอร์เลยตั้งใจว่าจะแก้ไขทุกอย่างให้เป็นเหมือนเดิมเอง ปีเตอร์ให้น้องๆถ่วงเวลาบีเอาไว้ ส่วนเขาก็จะรีบตามโทมัสกลับมา น้องๆเลยเริ่มปฏิบัติการแอบเอาแครอทไปยัดท่อเพื่อถ่วงเวลา และปล่อยให้เจ้ากวางออกมายืนขวางหน้ารถเอาไว้ ส่วนปีเตอร์กับเบนจามินก็รีบเกาะรถไฟตามเข้าไปในเมืองเพื่อหาโทมัสทันที พวกเขาได้หนูผู้ดีตีนแดงในเมืองช่วยตามหาห้างที่โทมัสทำงานอยู่ให้จนเจอ เด็กน้อยเห็นเบนจามินก็นึกว่าเป็นตุ๊กตาพูดได้ก็เลยเอาแครอทของเล่นยัดปากอ่ากินดีเจ้ากระต่ายกินดี เบนจามินเลยถุยแครอททิ้ง เด็กคนนั้นเลยกรี๊ดลั่นเลยครับผม โทมัสอ่านไปเห็นเบนจามินเขาพยายามควบคุมสติ แต่เมื่อเขาเห็นปีเตอร์แล้วเขาก็สติแตกไล่หวดปีเตอร์และเข้าไปในห้องเก็บของ โทมัสกะไว้แล้วว่าพวกกระต่ายจะต้องพูดได้ ปีเตอร์พยายามขอโทษทุกอย่างที่ทำพัง และบอกให้โทมัสรีบกลับไปง้อบีเถอะ บีเธอจะไม่อยู่แล้วนะทำตามหัวใจเธอนะ และในระหว่างนั้นหัวหน้าก็เคาะประตูเรียกให้โทมัสออกมา โทมัสเลยตัดสินใจหนีกลับไปง้อบี เขาได้กระโดดออกมาจากหน้าต่างนั่งรถเมล์ขี่เรือโยกเยกโยกเยกบนรถไฟ ซิ่งเครื่องบินซิ่งมอไซค์สุดท้ายเขาก็มาถึงอย่างเฉียดฉิว โทมัสพยายามขอโทษบีแต่มันก็ไม่ได้ผลครับผม เธอยังโกรธเขาอยู่เรื่องโทมัสระเบิดบ้านของพวกกระต่ายจนพัง ปีเตอร์เลยเข้าไปหาบีและหยิบรีโมทออกมากดปุ่มให้ดูว่า ผมนี่แหละเป็นคนทำบีและปีเตอร์เลยชนหัวขอโทษกัน และในระหว่างนั้นเองสองสามีภรรยาที่เพิ่งมัดจำบ้านของโทมัสก็มาที่นี่ พวกเขาชอบบ้านหลังนี้มาก แต่โทมัสเปลี่ยนใจยกเลิกการขายแล้ว แต่สองผัวเมียนี้ก็มัดจำเงินไปแล้วอ่ะ ทั้งคู่ไม่ยอม ปีเตอร์และน้องๆเลยเริ่มปฏิบัติการก่อกวนต่อไฟเข้ากับลูกบิด แล้วพอสองผัวเมียนี้จะเปิดประตูเข้าไปก็โดนช็อตไปตามระเบียบ และพอพวกเขาเปิดประตูเข้าไปได้เนี่ยก็เจอกับแก๊งสัตว์ป่าเต็มบ้านเลยทำให้สองผัวเมียตัดสินใจไม่ซื้อบ้านหลังนี้แล้ว เก็บไว้อยู่เองเถอะ โทมัสเลยชมปีเตอร์และน้องๆว่างานดีมาก แล้วพวกเขาก็ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โทมัสได้เปิดร้านของเล่นสมใจอยาก และบีก็ได้เอารูปวาดมาโชว์ขาย ส่วนน้องแดงและพวกพี่ๆก็ได้เล่านิทานเรื่องนี้ให้น้องไก่ฟังจนจบ พวกเขาเลยช่วยตั้งชื่อนิทานเรื่องนี้ว่าปีเตอร์แรบบิท เป็นอย่างไรบ้างครับผมสำหรับหนังเรื่องนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม และสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลา ขอมา ขอแกะ ขอแพะ ของัวไปก่อน บ๊ายบาย